ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่สองของ Film Banthita นะคะ วันนี้ก็คือเป็นแบบอากาศดีมากเลยทุกคน คือมีแดดอ่อนๆ ก็คือว่าฝนตกไปเมื่อเช้าแค่นิดเดียว ตอนนี้เรามาพายเรือกันค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะว่าเป็นอย่างไร แบบน้ำใสมากแก ความใสนะ ว่าแดดก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นแบบอากาศดีอยู่นะวันนี้ เพราะปกติมันจะมืดๆอยู่แหละ ดูท้องฟ้าก่อน เป็นแผนกถ่ายวิดีโอนะคะ นิกกี้เป็นแผนกพายเรือ <laughs> หน้าแดงเลย ฉันเห็นปะการังข้างล่างเลยแหละเธอ ตรงนี้สวยมากเลยนะ โอ้โห ความใสนั้น ดูเหมือนว่าเราจะจอดตรงเกาะนี้ก่อนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่คือว่าสวยมากเลยเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว ต้องเดินขึ้นไปข้างบนนู้นว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นอยู่ดิ น้ำใสไม่ไหวแก คือดีมากจริงๆ หินห้อยเต็มเลยตรงนั้น เดี๋ยวพาไปดูนะจอดจอดจอดคือคนลากเรือของเรานะคะ เราก็ได้จอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง พวกหินหอยต่างๆ แบบฟ้าครึมๆอยู่คือฝนจะตกเป็นแนวเลยตรงนั้น ไปเดินดูรอบๆแล้วกันเนาะ คือแบบ เศษหินเศษหอยเต็มไปหมดเลย ก็ประเด็นคือน้ำใสเวอร์ ความน้ำใสของแก พวกหินเต็มไปหมดเลย ไปดูซิว่านิกกี้เราเดินไปไหนนะคะ เราก็จะเดินไปตรงนู้นเลยนะคะทุกคน คือแบบสวยมากจริงๆ ก็คือว่าต้องระวังนะจ๊ะ เพราะหินเยอะมาก หอยก็มี หินก็มี ความ นั้น คือตรงนี้สวยงามมากเลย คือใส่ไม่ไหว อุ๊ย นิกกี้ได้ขยะมา เดี๋ยวเดินกลับ ไปเอา อุ๊ย ที่ใส่โทรศัพท์ก่อน ลงไปเล่นน้ำดีกว่า ใครติดน้ำไม่รู้ โอ้ ลงไงก่อนเด้ เยอะมากเลยทุกคน ตัวอะไรเต็มเลยอะ แมลงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ดูสิ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยุดถ่ายสักพักนึงก่อน เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่แล้วกัน <laughs> น้ำใสมาก
Oh, two right here in front of you.
ไปเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ เราจะพายเรือไปรอบๆเกาะนะทุกคน มาดูว่าจะสำเร็จไหม คือคือว่าครึ้มมาแล้วดูข้างหลังนั้น กำลังทาครีมกันแดดอยู่ทุกคน อ้าวล่วงแล้ว ไปกันต่อเลยนะจ๊ะทุกคน <laughs> เราเป็นผู้ถ่ายวิดีโอนิกกี้เป็นผู้พาย มากมาก <laughs> คลื่นแรงมากเลย ว้าว <laughs> เยอะ
Okay.
อืม ตอนนี้พักทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ กำลังเดินทางกันต่อ หลังจากฝนตก เปียกไปหมดเลยจ้า <laughs> ไปพายเรือกันต่อ ภาพดูไม่ได้เลยค่ะ ก็คือว่าไม่มีใครเลยเงียบมากเลยค่ะทุกคน ใดๆคือลมแรงเวอร์ รองเท้าไม่ใส่นะคะในช่วงวินาทีนี้ ตีปากไปอีก เห็นแดงๆนั่นไหมอันนั้นก็คือเรือของเรานะคะ เราได้จอดไว้ตรงนั้น ไปกินข้าวมา ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหิวมากเลย อันนี้คือ คนแก้ผม นี่เขาขนของไปไหนก็ไม่รู้ดิ พนักงานของเรานะคะ ดำไม่ไหว ตอนนี้ถ่ายไปต่อเลยนะคะ ถึงแล้วจ้า น้ำแรงมากแบบคลื่นแบบโหอลังการมากเลยทุกคน แบบดีมากเลยอะ